แกงส้มมะละกอใส่ปลาทูนะคะ แกงแบบบ้านๆนะคะ อันนี้น้ำมะขามเปียก พริกแกงส้ม ผงนัว เกลือน้ำปลาแค่นี้ล่ะค่ะ แต่แซ่บจ้า น้ำเริ่มเดือดใส่เกลือนิดนึงจ้า พริกแกงส้ม น้ำเริ่มเดือดเอาปลาทูลงจ้า ใส่เป็นตัวเลยจ้า น้ำเดือดแล้วปลาก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ใส่มะละกอลงไปเลยจ้า มะละกอได้ที่ปรุงรสนะคะ น้ำปลา ผงนัว น้ำมะขามเปียก ปรุงตามใจชอบนะคะ แอดไม่ชอบหวานเลยไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลได้เลยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า แกงส้มมะละกอ รสชาติโดนจ้า ข้าวสวยร้อนๆจ้า กินกับแกงส้ม มาค่ะ แกงส้มมะละกอนะคะ อันนี้สารพัดปลากุนเชียงนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ ไปแซ่บๆกันจ้า สวัสดีค่ะ แกงส้มมะละกอแบบบ้านๆนะคะ ใส่ปลาทู หิวปะ อืม รสโดน มาจ้า แกงส้มมะละกอ หนังปลากระเบนทอดกรอบ เหนียวแกงส้มเข้ากัน รสชาติแกงส้มแอดจะออกเปรี้ยวนะ เปรี้ยวเค็ม ความหวานได้มาจากมะละกอกับผงนัว แค่นั้นแหละค่ะ โอ้ยอร่อย ปลาหวาน อืม แซ่บ ปลาทูแอดใส่เป็นตัวเลยแต่แอดไม่กินไม่กินหรอกเอาแค่ ความหอมมันอะ ความหอม ให้น้ำซุปมันหอมมีกลิ่นปลาทู อืม หนังปลากระเบนทอดกรอบครั้งแรกนะเนี่ย กินครั้งแรกเลย ก็เหมือน เหมือนปลาทอดทั่วไปเลยค่ะ กุนเชียง อืม โอ้ย แซ่บ หนังไก่ทอด ไม่กรอบแล้วหนังไก่เหี่ยวเนาะ <laughs> มาจ้าอร่อย แต่เขาปรุงอร่อยนะหนังเอเนี่ยหนังหนังปลาเนี่ย เค็มไปแล้วไปแล้ว แอดใส่พริกเยอะพริกแกงส้มอ่ะตอนตำอ่ะ ออกเผ็ดหน่อย แคบหมู อืม โอ้ย จัดจานมาก โอ้ย อืม โอ้ย อร่อยค่ะ เดี๋ยวแอดจะไปเติมข้าวเนาะ วันนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเลยค่ะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ